ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นปีทองของคุณเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำ ห้า ข้อนี้เป็นประจำ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะก้าวหน้าในชีวิตหรือแม้แต่หน้าที่การงานแบบหยุดไม่อยู่เลยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้เราเริ่มต้นวันใหม่ โดยการเขียนสิ่งที่ต้องการจะทำให้สำเร็จนะครับผม สามถึงห้า ข้อ คนทั่วไปนะครับผมเมื่อตื่นมาแล้วอาจจะเสียเวลาในการทำงานที่มันไม่จำเป็นนะครับหรือว่าไม่เร่งด่วน เพราะฉะนั้นการเขียนลงในกระดาษนะครับก็จะช่วยจัดระเบียบความคิดให้เราเห็นได้ชัดขึ้นว่างานไหนเป็นงานที่สำคัญและควรต้องทำก่อนนั่นเองครับ ข้อที่สองนะครับผมเดินผ่อนคลายสักวันละ สิบ นาทีเป็นอย่างน้อยนะ แน่นอนครับทุกอย่างมันต้องมีการพักผ่อนนะครับสมองก็เช่นกันนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราทำงานหนักเกินไป ลองออกไปเดินสูดอากาศสัก สิบ นาทีนะครับผมหรืออาจจะ สิบห้า นาทีก็ได้นะ เราจะพบว่าสมองเราปลอดโปร่งโล่งขึ้น พร้อมกลับมาลุยงานได้อย่างสดชื่นครับ ข้อที่สามนะครับผมอย่าทำหลายสิ่งมากเกินไป ยุคสมัยนี้นะครับเป็นยุค multitasking ใช่ไหมครับเราชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับแต่ว่าการที่เราทำหลายอย่างพร้อมกัน แปลว่าการโฟกัสแล้วก็ประสิทธิภาพงานมันจะลดลงไปด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราทำอะไรหลายอย่างเกินไปนะครับให้ลองเคลียร์ทิ้งเหลือเพียงแค่ครั้งละ หนึ่งถึงสาม อย่างเท่านั้นก็พอครับแบบนี้นะครับจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราอ่ะเพิ่มขึ้น แล้วยังสามารถมีโฟกัสกับการทำงานได้ด้วย ข้อที่สี่นะครับผมให้เราเขียนเรื่องที่เราต้องทำในวันรุ่งขึ้นนะครับก่อนนอนนะอย่างน้อย สาม อย่าง การทำแบบนี้นะครับจะทำให้เราเหมือนสร้างเข็มทิศให้สมองเรานะครับว่าเมื่อเราตื่นมาแล้วอ่ะเราจะต้องทำอะไรบ้าง แนะนำว่าเจ้าตัวสิ่งที่เราต้องทำนี้นะครับให้เขียนไว้ในตำแหน่งที่เมื่อเราตื่นมาแล้ว เราก็จะโฟกัสไปที่งานนั้นๆนั่นเองครับผมข้อที่ห้านะครับลองจัดพื้นที่โต๊ะทำงานให้มีพื้นที่ว่างดูครับเพราะว่ามันมีงานวิจัยแล้วนะครับว่าสภาพแวดล้อมที่สะอาดและมีระเบียบนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราได้ เพราะว่ามันช่วยให้เรารู้สึกสงบนะครับแล้วก็ลดการรบกวนที่เกิดขึ้น เมื่อไม่มีสิ่งรบกวนเราก็จะมีสมาธิในการทำงานที่เราต้องการทำเนี่ยได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับถ้าโต๊ะคุณมีพื้นที่ว่างเพียงพอ สมองคุณก็จะมีพื้นที่ว่างเพียงพอให้เกิดสิ่งสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ครับรับรองเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณทำครบ ห้า ข้อนี้นะครับผมชีวิตคุณจะก้าวกระโดดในปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอนครับ และถ้าใครชอบอะไรดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ